สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม วันนี้ก็ มาทำ วิเคราะห์งานนาวาร่ากันดีกว่านะครับ กับ รถมือสองซื้อจาก เต็นท์รถนะครับ ที่ขายตามสภาพนะครับ ไม่มีการรับประกันอะไรเลย นะครับรถ ถ้าเป็นแบบนี้ผมบอกเลยนะครับว่าอย่าไปซื้อ นะครับ มันช้ำใจซะเปล่าๆมันไม่มีการรับประกันอ่ะมันเหมือนแบบจับรถมาขายไปนะครับขายตามสภาพ แล้วพอมาใช้เป็นไงครับวิ่งไม่ออก ทั้งควันดำควันขาว พอทำรถให้วิ่งได้นะครับผมทำให้วิ่งออกแล้ววิ่งได้แล้วนะครับ ควันขาวครับ ควันขาวช่วงเวลาเรา เลี้ยง 2,000 รอบหรือว่าวิ่งไปแล้วเราถอนคันเร่งอ่ะถอนคันเร่งปล่อยให้รถชะลอเนี่ยควันจะขาว นะครับควันขาวเยอะด้วยแล้วก็ ปลายท่อนะครับปลายท่อเนี่ย เยิ้มด้วยน้ำมันเลยนะคันนี้นะครับ ซึ่ง ราคามันถูกอ่ะ มันถูกก็จริงนะครับ แต่ไม่น่าไปซื้อมาหรอกนะครับ พูดไปมันก็ช้ำใจนะฮะ คือเจ้าของก็ไม่รู้นะครับไม่เคยเล่นรถแต่ถ้าเป็นคน ขนาดไม่เล่นรถบางคนเขายังไม่เล่นกันเลยนะครับ ราคามันถูกแต่ซ่อมมันไม่ไหวนะครับ เครื่องตัวนี้มันทำมาแล้วนะทำมาแล้วทำไม่ผ่านหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ น็อตเนี่ยยังมีรอยไข แคทก็คงไม่มีแล้วแหละโดนทะลวงไปหมดแล้วอันนี้ผมยังไม่ได้ถอดนะครับไม่มีแล้วแหละเพราะว่าน็อตเนี่ยมันมีรอยไขรอยทำมาหมดแล้วนะครับ ประเก็นในเสีย ยังทากาวคิดดูดิ เนี่ยประเก็นในเสียเนี่ยยังทากาวมาเลย นะเนี่ยขอบดำๆเนี่ย เนี่ยขอบดำๆเนี่ย ยังทากาวมาเลย ทำมาหมดแล้วทั้งตัวเนี่ยครับแต่น่าจะทำแบบให้มันขายได้หรือเปล่านะ เทอร์โบเนี่ย ยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะพังหรือไม่พัง แต่แกนมันก็ดิ้นนิดเดียวเองนะแกนเทอร์โบแต่ไม่รู้ว่าใบหลังนะครับอันนี้ผมต้องถอดดูก่อนนะว่า มันที่ว่ามันเปียกเนี่ยมันเปียกมาจากตัวเครื่องหรือมันเปียกจากเทอร์โบนะ มันต้องถอดเทอร์โบออกนะครับถอดเทอร์โบออกแล้วก็ดูในท่อรั่วไอเสียเนี่ยว่ามันเปียกไหม ถ้าท่อรั่วไอเสียเปียกเนี่ยแสดงว่าตัวเครื่องมีปัญหาเลยนะครับตัวเครื่องนี้มีปัญหา ไม่แหวนก็วาล์วสองอย่างนะครับ หรือว่าอาจจะมีเจอมากกว่านั้นอีกอย่างเราก็ไม่รู้นะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูใต้อ่างนะครับ ผมบอกว่าเครื่องนี้มันแปลกๆเนี่ยเขาทากาวมาหมดแล้วเนี่ย คือเครื่องโดน ยกทำมาแล้วนะเครื่องตัวนี้ ยกทำมาแล้วนะครับ อาจจะเป็นรถที่ว่าเครื่อง มันมีปัญหาเครื่องมันพังหรือเปล่านะครับแล้วก็ เอามาทำขายนะไอ้ประเภทเครื่องกองท้ายรถน่ะ เนี่ยครับ นี่รอยกาวนะนู่นรอยกาวนะครับนู่นกาวแล้วน็อตยังใหม่ๆอยู่เลยนะ น็อตยังไม่มีเลอะอะไรเลยนะครับแบบ ถอดยังไงก็ใส่ไปอย่างนั้นอ่ะประมาณเนี้ยนะ เนี่ยอ่างมีแต่ขี้ดินนะครับแต่น็อตนี่เลอะน้ำมันเห็นไหม เนี่ยทำมาหมดแล้วอ่ะ ทำมาหมดแล้วแล้วทำไม่ผ่านหรือยังไง แล้วก็น่าน้ำมันเครื่องนี่เหนียวมากเลยเหมือนเอาหัวเชื้อเติมอ่ะนะครับพวกไอ้พวกเบอร์1เบอร์2อ่ะ นะครับเพื่อให้กำลังเครื่องมันดี นะ เนี่ยเขาขายตามสภาพนะครับซื้อมา ถ้าเป็นรถที่ขายตามสภาพแบบเนี้ยอย่าไปซื้อมาใช้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีการรับประกันนะถ้าซื้อมาหลักหมื่นนะผมจะไม่ว่าหรอกนะครับอันนี้แสนกว่าบาทนะครับ แสนกว่าบาท แสนต้นๆหรือแสนกลางนี่แหละ นะครับเจ้าของก็ ไม่รู้นะครับแล้วก็เล่นแต่มอคือ เขา มีมอไซค์ไงแล้วทีนี้เขามีลูกมีครอบครัวมีลูกแล้วก็เลย ซื้อรถปิกอัพมาแต่ซื้อมาซ่อมแท้ๆเลยนะครับ ซื้อมาซ่อมนะ เนี่ย ขนาดผมเนี่ยยังไม่เล่นเลยผมไม่เอาเลยนะครับถ้าเป็นรถมือสองเนี่ย สู้ไปซื้อ D-Max ดีกว่านะซื้อ Isuzu D-Max ดีกว่า นะครับซ่อมง่ายสบายด้วยไอ้นี่โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยอะไรเนี่ย นะครับพูดไปก็เดี๋ยวลูกค้าดูก็ว่าไม่น่าเลยฉัน นะครับแต่มันเป็นเรื่องจริงฮะต้องยอมรับสภาพนะครับ เนี่ยถ้าเครื่องมันพังเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นจากในเครื่องเนี่ยต้องยกเครื่องมาทำเนี่ยมันก็หลักหมื่นนะครับ เจ้าของจะทำยังไงล่ะ เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องคุยกันก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะรื้ออันดับแรกเนี่ยผมจะถอดเทอร์โบดูก่อนนะครับว่ามันเปียกจาก ท่อไอเสีย มาเทอร์โบหรือว่าจากเทอร์โบลงไปที่ท่อนะครับ นะสองอย่างนี่แหละถ้ามันเปียกมาจากตัวเครื่องเนี่ยก็ต้องคุยกับลูกค้าแล้วว่าพี่จะเอายังไง นะครับ ซื้อมาก็ต้องมาซ่อมอีกเนี่ย เพราะไอ้ปัญหาควันขาวเนี่ย ทีแรกควันมันดำมาเพราะว่าเทอร์โบเนี่ยมันไม่ยกนะครับตัวนี้ไม่ทำงานนะกระป๋อง ขี้แปรผันมันไม่ทำงานนะปกติเวลาเราสตาร์ท ตัว กระป๋องเนี่ยมันจะยกนะครับปึ๊บมันจะยกขึ้นนะ มันจะยกขึ้นเนี่ยไอตัวน็อตสีขาวๆมันจะยกขึ้นไปพอเวลาดับเครื่องมันก็จะดันลงมานะครับแต่ว่าเราเร่งเนี่ยมันจะดันลงดันลงแต่ถ้าเครื่องสตาร์ทติดมันจะยกขึ้นนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมทำเข้ามาเนี่ยด้วยปัญหาที่ว่ารถมันวิ่งไม่ออกนะครับมันวิ่งไม่ออกเขาบอกว่าควันมันดำแต่ผมบอกพี่ควันมันขาวนะเพราะเร่งๆแต่มันเหยียบไม่เร่งไม่ขึ้นจริงแต่เนี้ยพอเราทำให้มันเร่งขึ้นแล้วนะ มาเลยครับ พอกำลังเครื่องมันดีขึ้นปุ๊บควันขาวมันมาเลยนะโชยออกท้ายรถเป็นไก่ย่างเลยอะ ยิ่งเร่งยิ่งแรงยิ่งเบามันควันยิ่งขาวนะ แล้วดูท่อไอระบายเนี่ยมีแต่น้ำมันนะครับน้ำมัน เหมือนทำมาไม่รู้ทำมาแบบไหนนะครับ ไม่รู้ทำมาแบบไหน ก็มันก็จะมีแค่อย่างเงี้ยไม่เทอร์โบ ก็แหวนรองหัวฉีดเนี่ยนะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยต้องดูด้วยนะว่า มันเปียกยังไงนะครับเพราะตอนเช้าสตาร์ทมันไม่มีควันนะ สตาร์ทเนี่ยควันมันไม่ไหลออกมาขาวนะครับมันมีแต่ช่วงเราเร่งแล้วเราวิ่งเนี่ย มันเหมือนพอ ช่วงเราเบาเครื่องปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมันดูดน้ำมันออกมานะครับ ถ้าให้ทายอาจจะเป็นกับ พวก เขาเรียกอะไรพวกเทอร์โบอะไรเงี้ยแต่แหวนลูกสูบเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันยังมองไม่เห็นนะครับ ของแบบนี้ต้องถอดดูนะต้องถอดดูแหวนรองหัวฉีดเทอร์โบอะไรเงี้ยต้องยอม เสียเวลาไล่จากเบาๆก่อนนะครับ แต่ผมดูแล้วอ่ะ ความรู้สึกผมตอนเนี้ย มันคล้ายๆกับ เป็นกับตัวเครื่องนะแต่มันก็แค่ความรู้สึกนะครับก็ไม่อยากให้มันเป็นเยอะ เอาแค่น้อยๆไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวถอดเทอร์โบดูก่อนนะครับเทอร์โบนี่ก็จะถอดมายกท่อนเลยนะทั้งบนแบบ เนี่ยถอดไล่น็อตไหลน้ำมันไหลกลับน็อตแรงดันน้ำมันแล้วก็น็อตด้านปลายเนี่ย2ตัวนะครับ ยกมาทั้งลูกเลยถ้าเราลื้อแยกชิ้นอย่างเงี้ยลำบากนะครับยกทั้งลูกขึ้นมาเลยนะครับทั้งท่อน catalytic เนี่ยขึ้นมาเลยให้หมดเลย นะครับแล้วก็ ดูว่ามันเปียกจากตรงไหนนะครับดูว่าเปียกจากตรงไหน อันนี้ผมยังไม่ได้ถอดนะน็อตก็ยังถอดไม่ได้กี่ตัวเลยถ่ายให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เนี่ยเทอร์โบเดิมก็เลขตัวนี้นะนี่นะครับ อันนี้ถอด เบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะถอดออกมาทั้งลูก ตัวอื่นเนี่ย ผมยังไม่รู้นะครับรถแบบนี้นะฮะ อันตรายครับตัวรถดีตัวรถสวย แต่เครื่องเนี่ยไม่ผ่านนะครับ เครื่องนี้ไม่ผ่าน ที่ผมบอกว่าตอนแรกผมบอกเจ้าของว่าเอาพี่ ซื้อรถเต็นท์มาเหรอ อ๋อเขาบอกว่ามันเป็นคนขายแบบรถจอดไม่กี่คันหรอกนะครับเหมือนตามบ้านอะอะไรเงี้ยแบบเต็นท์น้อยๆจับรถขายอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ผมก็บอกพี่ไปซื้อมาใหม่มันถูกดีเนี่ยถูกดีครับ ถ้าเกิดมันเป็นกับตัวเครื่องนะถ้าเป็นกับตัวเครื่องผมว่าไม่ต่างกันเราก็ซื้อ D-Max ราคา 200,000 อะ <laughs> นะครับ เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะซื้อรถต้องซื้อกับ เต็นท์ หรือว่าซื้อกับคนที่เขารับประกันงานนะครับ ร้านที่เขารับประกันตัวรถ ตัวเครื่องนะครับรับประกันงานถ้าซื้อแล้วขายตามสภาพแบบนี้นะครับ เจ้าของรถต้องยอมรับสภาพนะ ว่า ซื้อไปแล้ว ขับไปแล้ว เครื่องอาจจะมีปัญหานะครับ ก็ต้องยอมรับสภาพก็ต้องมาซ่อมอีกเห็นไหมเพราะอะไรไหมราคามันไม่แพงนะครับ ราคามันไม่แพงพอเรายึดเรื่องราคาเป็นหลัก พอเรายึดเรื่องราคาเป็นหลักเนี่ยแล้วรถไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยมันก็ดีนะครับแต่ถ้าราคามันถูกแล้วเนี่ยใช้มามีปัญหาเงี้ยเขาบอกเพิ่งไปเอามา เลยแล้วเอามาขี่กลับมาควันขาวควันดำกลัวตำรวจจับ นะครับ เนี่ยเราต้องมาซ่อมเนี่ยยังไม่ได้ใช้งานเลย ซื้อรถมาเอามาเข้าอู่เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับเพราะว่าอะไรมันเสียก็ว่าไปตามเนื้องานนะครับ อันไหนเสียก็ต้องซ่อมนะครับ ถ้าไม่ซ่อมมันก็ไม่มีรถขับ นะฮะคุณก็ต้องหาเงินมาซ่อมรถนะครับ อย่าคิดว่าของมันถูกแล้วมันจะดีเสมอไปนะครับมันก็ต้องเราก็ต้องเอามาบำรุงรักษานะต้องเอามาบำรุงรักษาตัวรถเนี่ยมันเดิมจริงนะครับเดิมทั้งคันแหละ แต่ตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะฮะถึงจะผ่านการ ซ่อมมาแล้วนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรอีกนะฮะซ่อมมาไม่จบก็มีนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรถ้ามันเป็นแค่เทอร์โบ ก็เปลี่ยนเทอร์โบก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นที่ตัวเครื่องก็เรียบร้อยนะฮะอันนี้เดี๋ยวจะถอดเทอร์โบออกที่แบบว่าเดี๋ยวถอดเทอร์โบออกเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับเดี๋ยวอุดรูน้ำมันนะอุดรูแรงดันน้ำมันนะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง แต่ถ้ามันเห็นมันเปียกท่อไอเสียเนี่ยถ้ามันเปียกในท่อร่วมไอเสียเนี่ย เขาควายเนี่ยอะไรเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องสตาร์ทแล้วแหละก็เป็นกับตัวเครื่องเลยแต่ทีเนี้ยมันจะเป็นแค่ตรงไหนแค่นั้นเองนะ จะเป็นกับแหวนจะเป็นกับวาล์วหรือว่าจะเป็นกับแหวนรองหัวฉีดนะครับ อันเนี้ยมันก็ต้องไปอีกหนึ่ง step step แรกถอดเทอร์โบ step 2เนี่ยถอดแหวนรองหัวฉีดมาดูแต่จริงๆถ้าแหวนรองหัวฉีดรั่วนะถ้าแหวนรองหัวฉีดมันรั่วนะ เวลาสตาร์ทตอนเช้าๆเนี่ยควันมันต้องไหลขาวนะครับเพราะว่าหัวลูกสูบมันเปียกใช่ไหมล่ะ ซีลวาล์วเหมือนกัน ซีลวาล์วเหมือนกันถ้ามันรั่ว มันไหลลงแกนวาล์วถ้าวาล์วมันเปิดอยู่มันก็ไหลลงหัวลูกสูบ หัวลูกสูบจะเปียกเหมือนเราเอาน้ำมันเครื่องอ่ะไปหยอดที่หัวลูกสูบเวลาเราสตาร์ทเนี่ยควันก็จะขาวออกมาเลยใช่ไหมล่ะ แต่เนี่ยสตาร์ทควันไม่ขาวนะครับ สตาร์ทปกติเลยควันไม่ขาวไม่เคกไม่อะไรสตาร์ทปกติ แต่เวลาเราช่วงเราเร่งแล้วเราเบาเนี่ยช่วงเราเร่งบื้นไปแล้วเราเบาบื้นแล้วเราเลี้ยงสัก1,000-1,500เนี่ยควันขาวออกมาเลยนะครับ เนี่ยผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นกับอะไรแน่กลัว หลักๆกลัวจะเป็นกับถ้าไม่เทอร์โบก็เป็นกับพวกแหวนลูกสูบนะ นะครับกลัวจะเป็นอย่างนั้นนะฮะที่งานเขาทำมาผมไม่รู้ว่ากระบอกสูบอะมันเป็นยังไงด้วยนะ เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันข้นมากเลยไม่รู้เอา หัวเชื้อใส่ไม่ให้เครื่องมันดันให้เครื่องมันกำลังดีให้เครื่องมันเงียบหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าเขาทำมาแบบไหน เวลามาให้ผมทำผมแก้มันก็ต้องดูใหม่นะครับ เดี๋ยวคอยดูติดตามดูแล้วกันนะฮะคลิปต่อไปนะครับวันนี้ปกติก็มีงานหลายคันนะแต่ อันนี้ถ่ายให้ลูกค้าดูด้วยนะ เพราะว่าลูกค้าเขาดูอยู่นะครับ เจ้าของรถดูอยู่ก็ อย่า ไปกังวลเลยนะครับหาเงินมา เตรียมเงินเอาไว้นะครับ ถ้าสมมุติเทอร์โบพัง นะครับ มันก็มีหลายราคาตั้งแต่6 7 8 9 10 11 12ก็ว่ากันไปนะครับ ของดีของแท้มันก็เป็นหมื่นอยู่แล้วล่ะนะครับของ OEM ก็หมื่นขึ้นอยู่แล้วนะครับ ของ เกรดรองลงมาของซ่อมก็ 6,000 ประมาณนั้นนะหลายราคา นะครับแต่เดี๋ยวถอดมาดูก่อนดีกว่านะ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการรับชมนะครับเบื้องต้นนะฮะนาวาร่านะครับ ปัญหาควันขาวนะครับ ควันขาว เวลาวิ่งแล้วก็ชะลอนะครับ หรือว่าเร่งเฉยๆนะครับแต่ตอนสตาร์ทเนี่ยเช้าๆอย่างเงี้ยไม่มีควันนะครับควันไม่มีนะ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าแล้วกันเนาะครับ คอแห้งคอแห้งคอแห้งแค่นี้แหละ <laughs> นะครับแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ